สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พบกับผมนะครับหนุ่มโรงงานวิถีไทบ้านดุกดิจิตอลนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มา
มาดูผลงานการเลี้ยงปลาในนาข้าวของเรานะครับ ว่าจะมีตัวขนาดไหนแล้ว
อ่า ปัจจุบันนะครับเทรนเกษตรครับ กำลังฮิตหลายๆคนคิด อยากจะทำ เกษตรแบบผสมผสานหรือว่าแบบ ตอนนี้กำลังดังครับโคกหนองนาโมเดลครับแต่ว่า หลายๆพื้นที่ ก็ ทำ แตกต่างกันไปนะครับวันนี้เราจะมาครับมาดูการ เลี้ยงปลาในนาข้าวนะครับ ปลาที่จะเลี้ยงก็จะมีนะครับปลา จะเป็นปลากินพืชเป็นหลักนะครับ ก็จะมีปลาตะเพียนปลานิลนะครับแล้วก็ปลาสลิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูว่า อ่าตรงที่ผมเลี้ยงปลาในนาข้าวตรงนี้ครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับสังเกตได้นะครับ สังเกตได้นะครับก็คือนี่ครับ ถ้ามีปลานะครับ จะเห็นว่าปลากินข้าวนะครับกินรวงข้าวแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ นี้นะครับ นี่นะครับ ถ้ามีปลานะครับนี่ครับ ปลาจะกินเม็ดข้าวนะครับถ้าเราข้าวเรา ปลาเขาจะมากินข้าวของเรานะครับนี่ครับ เมื่อข้าวเราสุกครับ อันนี้ผมจะเน้นปลาตะเพียนแล้วก็ปลาสลิดและปลานิลบ้างเล็กน้อยครับ หลักๆก็คือปลาตะเพียนกับปลาสลิดนะครับ แต่ปลาตะเพียนก็จะกิน พวกข้าวเป็นหลักนะครับแล้วก็ปลาสลิดก็จะเป็นพวกหญ้าเน่าหรือว่า ตอซังข้าวนะที่เน่านะครับ โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาจับ ดูว่าปลาของเรา มีตัวขนาดเท่าไหร่แล้วนะครับ อ่าเราจะเริ่ม เราก็จะเริ่มนะครับ เราก็จะเริ่มปล่อยปลาช่วง ประมาณ หลังจากดำนา ดำต้นข้าวได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับหรือข้าวตั้งตั้ง ตั้งตัวได้ครับแต่เสียดายจน บริเวณของผมนะครับ น้ำ น้ำชอบท่วมนะครับ ปีนี้ปล่อยปล่อยไม่มากนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ เราควบคุมระดับน้ำไม่ได้นะครับ ทำให้ ปลาของเราออกไปมั่งแล้วแล้วแล้วก็จะมีพวกปลากินเนื้อเข้ามานะครับ ทำให้ปลาของเรานี่ เหลือปริมาณผมว่าไม่น่าจะเยอะนะครับ เราจะเน้นปล่อยประมาณไซส์นี้นะครับไซส์
ไซส์ขนาดสองนิ้วมือของเรานะครับ
เพื่อจะให้เขาเอาตัวรอดจากการไล่ล่าของปลากินเนื้อนะครับ อ่าแล้วก็สามารถที่จะ อ่า หนีการ อ่าจับกินของ พวกงูพวก อ่าศัตรูเขาทั้งหลายได้นะครับ วันนี้ผมจะมา จับดูว่า จะมีปลาของเราหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก็ดูๆแล้วก็น่าจะพอเหลือครับ แต่ไม่น่าจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเกี่ยวข้าวแล้วก็เราจะมาดูปลาว่าปลาที่เราเลี้ยงไว้ ช่วงประมาณ ได้ประมาณ ตอนที่ข้าวเราตั้งท้องไอ้ไม่ใช่ตอนที่ข้าวเราตั้งตัวได้นะครับ เราก็จะมาดูว่า ปลาเราจะตัวขนาดไหนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงข่ายประมาณสักห้าเซนนะครับ หรือประมาณสี่เซนห้านะครับ ประมาณนี้ดูครับว่าจะมีปลาเรามาติดข่ายเราไหมครับ โอเคครับ พอแล้วพอโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า ปลาของเราจะเป็นแบบไหนไซส์ขนาดไหนครับ ว่าจะมีปลาเราเหลือไหมนะครับ ปลาในนาข้าวเราครับ จะเหลือไหมครับ มาลุ้นกันโอ้มีครับมี มีแล้วครับมีแล้ว อุ้ย มีครับเป็นปลาดุกนะครับ นี่ครับ มีปลาดุกนะครับ น่าจะเป็นปลาดุกนาหลงมานะครับ ปลาดุก ก็ไซส์กำลังทำน้ำพริกครับคือทำปนครับ นี่ครับนี่ ปลาดุกนา โอเคครับขออนุญาต จับปลาก่อน นี่นะครับ ปลาดุกนาของเรา นี่ครับ นี่เป็นปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียนที่เราเลี้ยงนะครับ นี่ครับก็ไซส์โตขึ้นมาหน่อยนึงครับ ไซส์โตขึ้นมานิดนึง ไม่โตมากครับเดี๋ยวขออนุญาต จับปลาก่อนนะครับ ปลาตะเพียนครับ ตะเพียนเรานะครับเดี๋ยวดูต่อไปว่าจะมีอีกปะ โอ้มีครับนี่ครับ อันนี้เป็นปลาตะเพียนเหมือนกันนะครับ นี่ครับปลาตะเพียน อ๋อหลายตัวครับตัวนี้ปลาตะเพียน ขออนุญาตจับปลาก่อน โอเคครับ นี่ก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ ปลาเราเลี้ยงนะครับ โตมาหน่อยเดียวครับ เพราะว่าเราจะเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ มาดูใกล้เลยครับ ปลาตะเพียนครับ โอ้ โตมาหน่อยนึงครับ ตอนนั้นรู้สึกว่าจะสองนิ้วประมาณสองนิ้วเนาะ โตมาหน่อยนึง ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้ให้อาหารครับ เราจะเลี้ยงแบบธรรมชาติให้กินพวก อ่า พวกผักบุ้ง พวก อ่า อ่า หญ้านะครับ นี่นะครับ ก็ได้อยู่นะครับ อ่า เอามาเร็ว ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ อันนี้เป็นปลาสลิดนะครับ อ่า ข้างหน้าอีกตัวนะ สลิด ทีนี้เราก็ยังถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ อ่า ใจเย็นใจเย็น เอาให้ควันไปปล่อยก็ได้ อีกตัวนึงครับ อันนี้จะเป็นปลาสลิดนะครับ ปลาที่เราปล่อยไว้เหมือนกันครับ ปลาสลิดไซส์ยังเล็กๆครับ นี่ครับ อันนี้ปลาสลิด นี่แค่นี้นะครับ ปลาที่เราเลี้ยงก็ไม่ได้โต เลี้ยงแบบธรรมชาติครับ โอ้วันนี้ก็สามสี่ตัวครับ เรามาเช็คดู ปลาก็ยังก็ยังเหลือให้ให้กินครับ อ้าว โอเคครับนี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยให้ปลาตะเพียนมันยังไม่โตพอครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ชอบท่านไหนที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ